สวัสดีจ้าเอ้ยแจง
เอาพลอย ป้าด คืองามขึ้นคักแท้ไปจังใดมาจังใดล่ะนี่
ก็มาหาเอ้ยแจงนั่นแหละ ได้ข่าวว่าเอ้ยแจงได้ผัวใหม่แม่นอหลีบ่จ๊ะ
แม่นแล้วกับผัวเยื่อยอ่ะมันไปมีเมียใหม่เยื่อยก็เลยมีผัวใหม่คือกัน
แล้วใส่ล่ะผัวเอื้อยหล่ออยู่บ่
นั่นเด็กเว้าฮอดกับมาพอดีเลย ไอ้ยินนี่พลอยน้องสาวแจง พลอยนั่นไอ้ยินผัวเยื่อยเอง
สวัสดีจ้ะอ้าย
ไอ้ยิน
สวัสดีจ้า เดี๋ยวไอเอาของไปเก็บกันเด้อ
ไอ้แจง อันนี้นะผัวใหม่เอื้อย เอาลงไปแน่เลยเท่ากระเท่าหัวกะล้าน งามแบบไอ้แจงหาได้ดีซ้ำนี้บอก
เอาทอถึงเพิ่นสิบ่หล่อแต่ยินอ่ะเพิ่นก็เป็นคนดีได้ล่ะผู้ชายดีๆสมัยนี้อ่ะหายาก มามามายี่สิตำมาหุ้งสู้กิน
จ้า
ฮะ เจ้าวางไหนก่อน เจ้าเทข่อยไปลอยน้องเมียเจ้าเด้อเงียน เจ้าเป็นบ้าที
แต่ว่าน้องเมียกูน่ะ มันทั้งงาม ทั้งขาว ทั้งอวบนะเว้ย นมเป็นนม ดากเป็นดาก
ดาก
คืนเนี่ยเป็นโอกาสดีที่สุดของมึงแล้ว เพราะว่าอีแจงนั้นมันให้กูไปนอนนะ มันก็ต้องนอนในมุ้งนำกันสองคน
เอา เราทำมันโวยวายขึ้นมาข่อยก็ซวยตัวเบาดอก
โอ้ย บักโงมเอ้ย มืดๆแบบนั้นน่ะบ่มีไผจับได้ดอก มึงก็ฟ้าวหนีดิล่ะ แต่กูว่ามึงบ่กล้าโวยวายดอก เบิ่งทรงน่ะแรดคือจังหานี่
เออ ว่าแต่ว่าเป็นหยังเจ้าคือใหญ่ข่อยไปร้อยน้องเมียเจ้าคักแท้
กูแค้นมันขนาดเลยวะ มันดูถูกกูว่าหาว่ากูเนี่ยเฒ่าแล้วก็หัวล้านพร้อม อีแจงบ่ดาวเฮ็ดผัวเลยพะนะ
มันก็คือเขาว่าละ
เออแมนเฮ้ย บักบ้ามึงเอ้ยดูตับจากบาทตรงนี้ ตกลงมึงสิเอาบ่เนี่ย คันบ่เอากูให้บักสิงมันเด้
เอาก็ได้ แต่ว่า ข่อยสิฮู้ได้จังไดว่าไผเป็นไผมืดปานนั้น
โอ้ยมันบ่ยากดอก มึงก็ค้ำมึงแขนมันก่อน น้องเมียกูน่ะมันสิใส่กำไลอยู่คอมือเนี่ยน้องเมียกูน่ะมันสิใส่กำไลอยู่คอมือเนี่ย
เอา เดี๋ยวข่อยจัดให้
เพื่อกูน้ำเด้อ
สองดอก เจ้าก็ได้เนาะ
เป็นไงบ้างบักไพ่ มาคืนเรียบร้อยบ่วะ
<laughs> เรื่องแบบนี้คนจังบอกไพ่ไม่เคยผ่านอยู่แล้ว เมื่อคืนผมจัดให้ตรงสองดอก เพื่อไอ้น้ำ <laughs> แต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่า เครื่องไม่ค่อยฟิตปานใดว่ะ สงสัยสิผ่านศึกมันก็จะว่าอันละ
เฮ้ยก็สร้างมันเถอะนะ กูได้แก้แค้นสนใจแล้วล่ะ มึงนี่มันสุดยอดอีหลีบักไพ่
<laughs> คนจังบอกไพ่ไม่เคยผ่านอยู่แล้ว
เอ้าไอ้ยิน มาและบ่ไปนอนนาเป็นจังไดล่ะ
แจง โตใส่กำไรน้องพลอยตั้งแต่ยามใด
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วพลอยมันให้งามบ่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วพลอยมันให้งามบ่ <laughs> ว่าแต่เมื่อคืนน่ะไอ้ยินไปคึกอีหยังมาคือมาเฮ็ดแจงตั้งสองสามดอกแล้วก็ฟ้าวไปบ้า
แม่นอหลีบ่เกรงใจคนนอนข้างๆเลย มีทีเด็ดแบบนี้นี่เอง เอ้ยแจงจึงติดใจ
โอ้ย กูเปิดครับสิว้าว
กรีนแมนของขวัญจากฟ้า คือสวนไร่นาเขียวสดสมใจ เสริมสร้างความแกร่งพยันอันตราย มีธาตุอาหารดูดซึมได้ง่าย กรีนแมนช่วยให้พืชงอกดินงาม กรีนแมนทนแดดทนฝน สร้างความอดทนถึงแห้งแล้งปานใด เพิ่มผลผลิตเพื่อนเกษตรชื่นใจ เรื่องผลข้างเคียงสบายใจได้ กรีนแมนปลอดภัยกับผู้ใช้แน่นอน
แร่ธาตุบำรุงดินกรีนแมนและนาโนเอนไซม์กรีนแมนพืชผลแข็งแรงโตไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไร้ผลข้างเคียง
ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค